อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ วันนี้ พี่ชายแท้ๆนะครับ อยากจะมาดูรถที่ร้านแล้วก็อยากจะมาลองรถด้วย เห็น อาร์ เอ็กซ์ คันนี้สวยมากๆ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกท่านผู้ชมว่าคันนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ เออไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ พูดผิดขออภัย อาร์ เอ็กซ์ เค ถูกแล้วแต่ไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย มันคือ Yamaha Concord หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เค หนึ่งสามห้า พี่ชายเห็นบอกว่า โอ้โห ดูแล้วถูกใจจังเลย อยากจะลองดูจังเลย เดี๋ยวจะให้ลองดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะครับว่ารถคันนี้ขี่เป็นยังไง อ่าเดี๋ยวมาเริ่มเลยพี่มา เนี่ยนะ สวัสดีครับ พี่ชายแท้ๆนะครับ คานตามกันออกมาเลยทีเดียว เห็นบอกสวยเห็นแล้วชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอ้ เฟี้ยวมาก บอกเลยว่ามือใหม่หัดขี่ มือใหม่หัดขี่นะครับ ดูนี่จะรอดไหม แต่เสียงใสๆนะ ไม่เป็นไร เอาเอาไม่เป็นไร ไม่ต้องเขิน เอา <laughs> มือใหม่หัดขี่ เอาอีก เอาเลย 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 อ่า ทดสอบรถนะครับ ลองขี่ ลองวน ลองเทสดูว่าจะประมาณไหน นี่จอดข้างเสาซะด้วย จะให้มันแบบ แรงเหมือนพวกเซอร์พวกอะไรก็ลำบากนะครับ ข้อใดปะ ฮะ เครื่องดี
แน่นมาก
เสียงใสมาก ไป เข้าร้านเลย โอเค เรียบร้อย แหม่ บอก นานๆจะได้มีโอกาสได้ขี่นะครับ เพราะว่าโตมากับยุค เก้าสิบ กับมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ ไม่เคยเลย บอกแล้วมือใหม่หัดขี่ ดูท่าทางก็รู้แล้ว ดู
เดี๋ยวก็จะชอบ
ดูเขินๆหน่อยนะ จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขี่นี่จะเวลาขี่จะดูเขินๆหน่อย เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวผมจะท้าพี่ชายผมน่าจะให้ลองขี่ตัวนี้ดูนะครับ <laughs> เดี๋ยว อ่ะดูดูอ่ะ
ไม่เคยจับนะ
เอาเลย
สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อันนี้เก้าร้อยเลยนะ
เก้าร้อยเลย
หนักไป
อ่าค่อยๆไปนะ <laughs> ค่อยๆไปนะ ถอยออกมาก่อนมะถอยออกมาก่อน
ทำไมมันน่ากลัว
<laughs> ยังบ่ทันได้ขี่เลยสิว่าย่านจังได
เฮ้ยผมเคยขี่เลย
รถมันขี่รถขี่ง่ายมาก มันหนักก็จริงแต่ว่าเวลาเราขี่ไปมันขี่ง่ายมากครับ นิ่มๆเลย นิ่มๆเลย เอาไปเลย เลี้ยงเลี้ยง
เอาเลยนะไม่เคยขี่เลยนะ
ไปเลยไปเลย ยาวเลยนะ ยาวไปเลย อ่า อันนี้ก็เอาพี่ชายนะครับ มาหาที่ร้านแล้วก็เลยอยากจะให้ลองขี่แบบ ย้อนวันวานในยุค เก้าสิบ นะ เพราะพี่ชายเองก็อายุมากกว่าผมสองปี แล้วแกก็มีความชอบนะ สมัยนั้นเห็นโอ้ขี่ เค อาร์ ขี่ เจ อาร์ ขี่ แอล เอส เออก็เลยอยากจะให้พี่ชายได้กลับมาได้มีอะไรนะ อารมณ์แบบย้อนยุคในสมัยช่วงที่แกเป็นวัยรุ่นนิดนึงนะครับ ดูว่า <laughs> เมื่อกี้ให้เอา แซด เอ็กซ์ เก้า อาร์ ไปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แกได้ขี่รถใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่รู้ว่าจะกลับมารอดหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวก่อนระหว่างรอสำหรับ เค อาร์ คันนี้นะครับ ก็เป็นรถเก็บสภาพตอนนี้เสร็จ เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเอาสักประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไล่เช็คความเรียบร้อยให้อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ เค อาร์ เอส อี ปี เก้าแปด คันนี้นะครับ ก็ตามงบประมาณของลูกค้านะครับ ก็คือถามว่าทำอะไรบ้างก็ชุดสีใหม่ ล้อใหม่ ยางใหม่ คาบู หกสี่สาม ประมาณนี้ แล้วก็มาไล่เช็คระบบฟืนระบบไฟนะครับ ให้พร้อมใช้งาน ส่วนอันนี้ก็ Leo นะครับ นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือเก็บงานรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง มา เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้ว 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 จะรอดไหมวะเนี่ย เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์หน่อยว่า ได้ลองขี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
<laughs>
มันแรงเกิ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ครั้งแรกในชีวิต
เก้าร้อยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะติดใจ เดี๋ยวจะติดใจ ไม่หรอก ผมให้ไปขี่ไล่น้ำเฉยๆ ผมเพิ่งล้างรถนะครับ ขี้เกียจไปขี่เองมันร้อนนะครับ ก็เลย
สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มัน โอ้ยนี่เดี๋ยว อ่าเนี่ยนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ชายถือกล้องให้ เดี๋ยวผมจะ ผมจะขี่ให้แกดูว่า อารมณ์แบบ ยุคเก้าสิบ อารมณ์แบบ เก้าร้อยซีซีสี่สูบแบบประมาณไหน ไปแล้วนะครับ ขอกลับรถก่อน อ๋อเดี๋ยวผมไปกลับตรงรถก่อน
อันนี้เจ้าของรถนะครับ
ขี่สนุกขี่สนุก ถ้าชินแล้วก็มันก็จะสนุกกับการขี่ อย่างว่าแหละคนถ้าคนไม่เคยขี่ก็จะรู้สึกแบบ กลัวๆนะครับ แต่ถ้าได้รู้จักคุ้นเคยกับมันแล้วนี่ บอกเลยว่าขี่มันจริงๆสำหรับ แซด เอ็กซ์ เก้า อาร์ คันนี้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ชายที่มาเทสรถให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวแกจะกลับบ้านแล้ว โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ